มหันตภัยที่เกิดจากภาวะโลกร้อนล้วนเกิดจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการขาดมาตรการในการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนร่วมกันลดโลกร้อนอย่างจริงจัง Carbon Footprint เป็นเครื่องมือประเมินปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปลดปล่อยออกมาตลอดวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์ว่ามีปริมาณเท่าไหร่ซึ่งขณะนี้ในหลายประเทศทั่วโลกเริ่มมีการนำ Carbon Footprint มาใช้กันอย่างแพร่หลายและมีการเรียกร้องให้สินค้ามีการติดเครื่องหมาย Carbon Footprint โดยฝรั่งเศสเป็นประเทศแรกที่ได้ออกกฎหมายบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2554 ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศต้องแสดงข้อมูลสิ่งแวดล้อมซึ่ง Carbon Footprint เป็นหนึ่งในประเด็นสิ่งแวดล้อมหลายประเด็นที่ต้องแสดงข้อมูลให้ผู้บริโภครับทราบ สนับสนุนโดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก